แสนรู้ไปไหนมา อะ แสนรู้ไปไหนมาลูก มาขึ้นมาเลยลูกเลยไปแม่เปิดประตูไว้ไงคะทุกคนทำความสะอาดห้อง เสร็จก็จะให้นางสำรวจนี่แหละค่ะทุกคนก็ปล่อยนาง เพราะว่าเจ้าฮอกกี้อยู่ในห้องนะคะ ทุกคนก็เลยปล่อยแสนรู้ ในห้องนี้มีฮอกกี้นะลูกนะ แต่ฮอกกี้เขาไม่ดุนะลูกนะรู้ไหมลูกไม่ต้องกลัวนะคะคนสวยขึ้นมาลูกขึ้นมา ตอนนี้ทำไมแม่ถึงยังใส่เสื้อให้แสนรู้อยู่ใช่ไหมคะทุกคน พอดีว่าน่าจะใส่อีก 2-3 วันนะคะ ทุกคนแต่ว่าแม่จะเปลี่ยนเสื้อให้แสนรู้วันนี้แหละค่ะ จะใส่เสื้อเป็นไม่ต้องแบบนี้ เพื่อทุกคนเพื่อ เด็กชายกะเพราจะได้ไม่ต้องยุ่งเผื่อเด็กชายกะเพราจะมากินนมแม่แม่ก็จะไม่ให้เขากินแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่ากลัวแม่มีกลัวแสนรู้เขาเจ็บแผลนะคะเพื่อนๆเนาะต้องบอกก่อนเนาะแสนรู้ใช่ไหมคะ คะ ใช่ไหมคะลูกเมื่อคืนนี้นอนกอดกัน เมื่อคืนนี้นอนกอดแม่เขามีความสุขมากทุกคนเอ้ยจะบอกว่า แสนรู้นี่สุดยอดแมวเลยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยไม่เคยเจอแมวที่แบบ ขนาดแม่ปล่อยนางไว้ใช่ไหมคะในห้องอ่ะแม่ลงไปข้างล่างอ่ะ แม่ลงไปข้างล่างแม่ทำงานทำอะไรก็นานเหมือนกันนะคะ ทุกคนแล้วแม่ก็ มาอยู่ห้องแม่อย่างเงี้ยแม่ก็มาอะไรเงี้ยปล่อยนางไว้ เปิดประตูเข้าไปดูนางเงี้ยแต่แม่ก็ไปนอนกับนางนะคะ ทุกคนน้องสนุกเก่งมากเลยค่ะเพื่อนๆเก่งที่สุดเลยเขาแบบ นอนกับแม่นอนบนหมอนแม่นอนบนหัวแม่ทุกคนนอนแบบ แล้วแม่ก็หลับอะเนาะตื่นมานางก็อยู่กับแม่ค่ะ ทุกคนแบบเหมือนรู้สึกอะได้ค่ะเพื่อนๆว่านางมีความสุขที่สุดนะคะ อันนี้ห้องแม่นะลูกนี่ห้องแม่ใส่ลูกเข้ามานี่ห้องแม่มาเข้ามานี่มาเข้ามาแม่กำลังกวาดพื้นยังไม่เสร็จเลย ใส่ลูกเข้ามาลูกอันนี้ห้องแม่นะคะ นี่กะเพราเคยอยู่ห้องนี้นะลูกแต่ที่แสนรู้ต้องไปอยู่อีกห้องนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่า แม่น่าจะเหมือนเป็น แบบเราก็คืออยากแยกให้น้องแบบไปอยู่กับน้องดีกว่าเนาะให้น้องแบบอันเนี้ยห้องแม่ แม่ก็จะปล่อยให้แสนรู้เขาสำรวจนะคะ ทุกคนสำรวจรอบบ้านเลยค่ะ แม่ก็จะเปิดประตูโล่งเลยจะไม่ได้กักขังน้องนะคะ ทุกคนเนาะเวลาเราอยู่เราก็เปิดประตูแล้วคือตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาแสนรู้ออกไปข้างนอกค่ะ ไปทำงานไปหากะเพราไปหาพี่ด้าไปหาเด็กๆที่อู่นะคะ ที่ทำงานนะคะเพื่อนๆอ่ะมุดเข้าเตียงแล้วไปแล้วนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดู ชีวิต แสนรู้เดี๋ยวแม่อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ทุกคนกับกะเพราน้อยนะคะ แล้วก็ครอบครัวแพนด้าแมวขี้บ่นนะคะเพื่อนๆเนาะเข้าใต้เตียงไปแล้วหมดติดแล้วทีเนี้ย